สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตคือการลงทุน
ชีวิตคือการลงทุน รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ เข้าใจชีวิตและกล้าลงทุนในสิ่งที่คุณเชื่อมากขึ้นค่ะ
และเหมือนเคยนะครับยังอยู่กับคุณจ้านิสารัตน์รัตนศักดิ์โสภณนะครับและผมพัชระปัญญายงครับอย่างที่คุณจ้าได้เกริ่นไปนะฮะทุกคนต้องเคยผ่านครับในช่วงชีวิตคือการลงทุนเนี่ยต้องมีอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าเราจะหายใจก็ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งแล้วนะคะ
มีต้นทุนต้องหวังผลตอบแทนแน่นอนนะฮะนี่คือการลงทุนส่วนหนึ่ง
ค่ะและสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะถือว่ารายการเราได้รับเกียรตินะคะอย่างมากเลย จากบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นหญิงแกร่งในวงการปูนซีเมนต์นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องไปติดตามกันว่าชีวิตของเธอนะคะมีความน่าสนใจแค่ไหนค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลากหลายรายการนะครับมีการติดต่อแขกพิเศษของเราท่านนี้ไปแต่ท่านไม่รับนัดของเราเนี่ยเป็นรายการแรกเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะ
นะครับ นะฮะไปพบกันเลยครับกับทางด้านคุณจันทนาสุขุมานนท์ครับรองประธานบริหารของทางด้านบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับคุณจันทนาครับ
สวัสดีค่ะคุณจันทนาต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่แมวแล้วกันนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่ให้โอกาสกับรายการชีวิตคือการลงทุนนะคะมานั่งพูดคุยกันเพราะว่าพี่แมวเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ว่ามีประสบการณ์ทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว
ครับ ฮะ คือการลงทุนในแต่ละวันรับรองว่ายุ่งแน่ๆกว่าจะเจียดเวลามาให้เราได้นี่ถือว่าเป็นเกียรติของรายการนะฮะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยในช่วงแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะต้องถามพี่แมวก่อนเลยว่ามันมีจุดพลิกผันอยู่จุดหนึ่งที่รายการรู้สึกอยากจะถามพี่แมวมากๆว่าเปลี่ยนจากเป็น MD นะคะของทางบริษัทชลประทานซีเมนต์เนี่ยมาอยู่ในส่วนของ
ปูนนครหลวงเนี่ย
ปูน นครหลวงนะคะตรงจุดนี้เนี่ยมีจุดเปลี่ยนยังไงคะเพราะว่าช่วงที่พี่แมวย้ายงานตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาด้วย
ถูกต้องค่ะ ก็ขอ ย้อนไปนิดนึงว่าพี่เรา
ครับผม
ค่ะ
ก็ทำอยู่ในวงการก่อสร้างเนี่ยค่ะ ก็สร้างเขื่อนสร้างอุโมงค์ส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับบริษัท
ครับ
อิตาเลียนไทย ซึ่งเป็นในส่วนของ Joint Venture
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้จบมาทางด้านพื้นฐานทางด้านวิศวกรมาก่อนเลย
ไม่ ได้จบเลยอะค่ะ
ไม่เลย
ชีวิตมันแล้วแต่ว่ามันจะมีโอกาสอยู่ตรงไหนนะคะ
ฮะ
จริงๆเราจบ บัญชี
ครับผม
นะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อก็ เกี่ยวกับเรื่อง management นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าถ้าเรามีความตั้งใจเราทำอะไรก็ได้นะพอดีกลับมาเนี่ยเราก็ได้ทำงานในส่วนที่เป็นส่วนของ การก่อสร้างนะพูดถึงว่าเป็น
ครับ
joint venture เนี่ยเป็นบริษัทร่วมค้าเนี่ยบริษัทแรกๆเลยนะคะยังมีกฎหมายร่วมค้ากันยังร่างกันไม่เสร็จด้วยซ้ำนะคะเราต้องการจะ ได้ expert มาช่วย ขุดอุโมงค์ส่งน้ำ
ตอนนั้นคือ Italian Thai Development
Italian Thai Development เป็น Sheridan Joint Venture กับ Joint Venture กับบริษัทอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้เขามีปัญหาก็คือว่าตอนนั้นก็ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษแล้วเข้าใจ Accent ของ Irish ตอนนั้นเป็น
อืม
Irish ก็พอดีจับพลัดจับผลูก็จริงๆ พี่เมาเนี่ย ตั้งใจจะทำงานโรงแรมนะคะ
อืม
อืม
ก็เพราะว่าได้ทำงานที่อังกฤษก็อยู่โรงแรมมา 5 ปีนะคะก็ ไม่ได้ทำงานโรงแรมนะคะ ก็เลยมาทำก่อสร้างเนี่ยค่ะก็ทำมา10
ครับ
กว่าปีก็ก่อสร้าง อุโมงค์ส่งน้ำก็เหมือนกับเราทำรถไฟฟ้าใต้ดิน
อืม
สมัยนี้ค่ะเมื่อต้องคิดว่าเมื่อ
อืม
25 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็คิดจะทำรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว
ครับผม
นะคะเพราะเราทำอุโมงค์ส่งน้ำได้
อืม
แต่ก็เนี่ยค่ะ25 20 ปีให้หลังถึงจะมี
รถไฟฟ้าใต้ดิน
รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเราก็คือยังก็อย่างน้อยที่สุดยังเห็นในชีวิตของเรา
ครับผม
และหลังจากนั้นเนี่ยก็ มีคนมาบอกว่า พอดีมันเป็นโปรเจกต์อะค่ะโปรเจกต์มันก็หมดแล้วเราก็เป็น
อืม
consult อะไรเราก็บอกว่าเอาลองมาทำที่ในส่วนของชลประทานคอนกรีตไหมเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับก่อสร้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเค ตอนนั้นเข้าไปชลประทานซีเมนต์ชลประทานคอนกรีตก็อยู่ใน ระหว่างฟื้นฟูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องการคนที่มีbasic
ครับ
ทางด้าน finance นิดหน่อยนะคะให้มาดูว่าจะเป็นยังไง ก็พอหลังจากนั้นทำไปสักพักหนึ่งก็ ทางบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงก็ ถามบอกว่าสนใจไหมพี่เราก็อยากจะทำให้scope
อืม
ให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาอยู่ที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง
ครับผม
ซึ่งก็อยู่มา10 กว่าปีแล้วนะคะก็เป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ
แล้วพอดีก็อยู่ไปได้ บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงก็มีผู้ถือหุ้นใหม่ ซึ่งเป็นบริษัท ชื่อ Holderbank เป็นบริษัทของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Holcim
อืม
นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นบริษัทที่ ใหญ่ที่สุดในโลกในส่วนของปูนซีเมนต์นะคะเป็นบริษัทหนึ่งที่ใหญ่มาก
อืม
แล้วก็มี50 กว่าประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้มีมาตรฐานใหม่ คือมาตรฐานที่ เป็นมาตรฐานที่เป็น global standard
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงก็ transform จาก ไทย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 จีน
ฮะ
อืม
เป็นไทยสวิส
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ื
ก็เราก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง
ม
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็เนี่ยเปลี่ยนแปลงมาก็จะปรับทุกอย่าง
คือพูดง่ายๆว่าจากระบบกงสีเก่าที่เคยบริหารกันมาเนี่ยเริ่มอินเตอร์มากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจุดที่เปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรมที่เห็นได้ชัดนี่คืออะไร
ก็ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยพอดีมันก็ช่วงวิกฤตนะคะ ก็ EBITDA ก็ติดลบนะคะ
ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา 800%
นี่ฮะ
อืมนี่แหละ
ภายใน 10 ปี
กำไรมีปันผลให้ด้วย
ค่ะ
จุด
นะฮะ
แน่นอนค่ะ
เปลี่ยนนะคะพี่แมวเข้ามาเนี่ยมีอย่างหนึ่งเลยก็คือพี่แมวให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรมนุษย์
ใช่ค่ะ
ก็คือเน้นเรื่องของเซลล์มากให้ผลตอบแทนเยอะทีเดียว
คือ ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ก็ คิดว่าองค์กรเนี่ยสร้างความแตกต่าง
ครับ
ค่ะ
ระหว่างองค์กรหนึ่งกับองค์กรหนึ่งได้ด้วยคน
อืม
เพราะว่าเครื่องจักรทุกคนก็ replace ได้ใช่ไหมซื้อเครื่องจักรเหมือนกันได้
อืม
แต่ competitive advantage
ครับผม
ค่ะ
ก็คือเราจะมีจุดแข็งมากกว่าคนอื่นได้อยู่ที่คน อย่างบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงก็ไม่มีคนนี้ใช่ไหมคะ ก็มีอีกนะคะบริษัทอื่นก็มีอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์ ถึงเรียกว่า
ค่ะ
human capital นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพี่เมาเนี่ยคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงนะ
ครับผม
behavior จะต้อง change mindset ก่อน
อืม
นะ
อืม
เราต้อง believe นะ change เท่ากับ transformation
ครับผม
นะเรา believe ว่าเราจะสร้าง leader เขาเรียกว่า authentic
เชื่อมั่นเปลี่ยนพฤติกรรมได้
เชื่อมั่นเปลี่ยนพฤติกรรมได้เราต้องเปลี่ยน
นะฮะ
mindset ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เมาคิดว่าเราควรจะ
อืม
เห็นเน้นในทรัพยากรมนุษย์ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่เมาก็เปลี่ยนองค์กรนี้จากที่
ครับผม
พี่เมาเป็นส่วนหนึ่งพี่เมาเป็น change agent เพราะ believe ว่าการที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าบอก
ค่ะ
change it for the better
ครับ
แล้วเราจะเปลี่ยนค่ะ
นะฮะอีกจุดหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรอย่างเห็นได้ชัดที่พี่แมวเข้าไปก็คือในเรื่องของ CRM
ค่ะ
Customer Relationship Management เนี่ยนะฮะจุดนี้ก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นไปมองในส่วนของทรัพยากรมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มลูกค้า
ค่ะ ใช่
เรามีการพัฒนาอย่างไรเอาซอฟต์แวร์ใหม่ๆมาใช้ยังไงบ้าง
คือตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตรงนี้ต้องนึกถึงเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
CRM ก็ยังไม่ดัง
ครับ
นะคะ CRM ก็คือการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะแต่นี่เราจะสร้างสัมพันธ์ได้ยังไง
ฮะ
เราก็มีส่วนหนึ่งเป็น tools พอดีเนี่ย tools มันก็ชื่อ
อืม
CRM เหมือนกัน
ครับผม
นะคะ มันก็มีหลายซอฟต์แวร์นะคะ
อืม
นี่เราก็บอกว่าเราเลือกซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งซึ่งมัน interface
ฮะ
ได้กับSAP เราใช้ SAP
ครับ
นะคะเราก็เลือกซอฟต์แวร์ที่เป็น SAP เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบริหารจัดการคนได้เนี่ยเราต้องมี Database
ครับ
จริงไหมเวลาเราสั่งพิซซ่า
ฐานข้อมูล
เวลาเราสั่งพิซซ่าเนี่ยทำไมเขารู้ว่าครั้งที่แล้วเขาสั่งอะไรรู้แล้ว
โทรคือโทรไปปุ๊บรู้เลยว่าใคร
ว่าคือใคร แล้วก็อยู่ที่ไหน
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เขาไม่ใช่คนนั้นเขาฉลาดเขาก็มีฐานข้อมูล
ฮะ
ที่ดี customer database ที่ดี เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยไม่ใช่แค่นั้น เราจะรู้โปรไฟล์ของลูกค้าด้วยเราจะมีรูปถ่ายของเขาด้วย
อืม ครับผม
เราจะรู้ว่าเขา มีภรรยากี่คน <laughs> มีลูกกี่คน
เจาะลึกขนาดนั้นเลยฮะการขายปูนเนี่ย
เจาะลึกค่ะ ใช่ชอบกินเบียร์หรือชอบกินวิสกี้
ครับผม
นะคะกินเนื้อหรือกินหมูอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยtools เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกระชับความสำคัญให้ลูกค้าให้ดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนเป็นคนใช้
ครับ อืม
tools
ทศวรรษที่แล้วนี่สิฮะกงสีต่างๆเจ้าของห้างร้านเนี่ยเขาใช้กันไม่เป็นแน่ๆ
ใช่
ใช่
เราไปช่วยเหลือเขาอย่างไร
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสมัยก่อนนี้เขาก็มี CRM นะคะเขาจำได้
ครับ
เพราะว่าเถ้าแก่นั่งอยู่ตรงนั้นเอง
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมคะเขาจะจำได้ว่าคนนี้มาเนี่ยอันนี้ เขาก็จะถามว่าที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงนะลูกสบายดีไหมอะไรเขาจำได้หมดใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมัน
ฮะ อืม
business มันใหญ่ขึ้น
ครับผม
นะเป็น second generation third generation เราก็มีจ้างคนงานคนงานนั้นก็ไม่สามารถจะทราบได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เราทำ
อืม ครับ
CRM กับเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะคะที่เอา tool CRM ใน แล้วก็เอา web sale มาใช้นะคะ
อืม
web sale เนี่ยใครจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นจุดเปลี่ยนของบริษัทเลยก็ว่า 75% ของยอดขายของพี่เราเนี่ยตอนนี้นะคะ ซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งก็ได้เป็น case study ของ Harvard Business School กับ
ครับผม
IMD ที่โลซาน เพราะว่า 75%นี้เยอะมาก ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยพอเรามี web sales แล้วเราทำ CRM ได้
ครับ
เพราะว่าเขานี่มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เวลาพี่เราจะคิดถึงเขาพี่เราก็ส่งอีเมล บอกว่าคิดถึงจังเลยไม่มีโอกาสไปเยี่ยมนะคะสบายดีนะคะ
ครับผม
อืม
มีอะไรก็โทรหาพี่แมวได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่ามันก็กระชับความสัมพันธ์
อืม
ได้ดี เพราะฉะนั้น innovation เนี่ยมันก็มีส่วนช่วยแต่ทั้งนี้จะช่วยได้มากด้วยน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่
ครับ
manage
อืม
ก็เรียกได้ว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ได้เยอะทีเดียว
ถูกต้อง
เพราะว่านอกเหนือจากที่พี่แมวบอกว่าจะเข้าไปสอนในเรื่องของการใช้โปรแกรมในส่วนของอาเจกอาแปะที่เขาเป็น
พูดตรงๆอะนะกงสีเนี่ยนะฮะห้างร้านต่างๆเนี่ย
นะคะ ใช่ก็ยังมีส่งเสริมในเรื่องของลูกหลานด้วย
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าเจ้าของตัวจริงคือnext generation
next generation
อืม
ฉะนั้นพี่เราก็มี พาเด็ก ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษนะคะก็มี
อืม
ค่ะ
INSEE Junior ตั้งแต่ 7 ขวบ
ครับ
นะคะก็ให้เขาไปเพราะว่าเวลาเขาหยุดเนี่ยก็จะปีละ2ครั้งเพราะมีหยุดเทอมปีละ2ครั้งมีหยุดเทอมใหญ่กับหยุดเทอมตอนตุลา
ค่ะ
ครับ
ก็จะแบบพาเขาไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษนะคะถ้าเข้าค่ายทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทั้งหมด 5 ครั้งแล้วเนี่ยเขาสามารถจะ ไปสอบ ได้นะคะ ได้ที่ British Council อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สอนเขาแล้วก็เราเท่ากับเราดูแลลูกเขาตอนที่ลูกเขาปิดเทอมด้วยแล้วก็ทำอย่างนี้มาประมาณ
ครับ
6 ปีแล้วค่ะก็เด็กๆก็ชอบ แล้วก็เราก็ ดูแลลูกเขา
คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวองค์กรใหญ่กับตัวพูดง่ายๆว่า
นั่น
dealer ของเราอะ distribution ของเราเนี่ยเบรกหน้า
ใช่
ค่ะสำหรับเบรกหน้านะคะก็ต้องมาติดตามกันเห็นเป็นหญิงแกร่งอย่างนี้นะคะก็ต้องผ่านประสบการณ์แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะกลับมาติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นผู้หญิงแกร่งแห่งวงการปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับเคยเด็กๆเคยอยากเป็นสสสวกันมา
การเมืองถ้าทุกคนได้ยินบอกว่าเป็นคำหยาบใช่เปล่าคะ <laughs> พี่เราก็ไม่ทราบนะคะพี่เราก็คิดว่าคงไม่ได้คือสนใจอะค่ะแต่
ให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการสักกระทรวงหนึ่งจะเป็นกระทรวงใด
พี่เราก็อยากจะเป็น
ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ฮะในส่วนของเพลงสไตล์พี่แมวเนี่ยนะครับ Silly Fools ฮะทำไมถึงเป็น Silly Fools ทั้งเพลงไหนครับ
เพราะชีวิตคือการลงทุน เพราะชีวิตคือการลงทุน